สวัสดีพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งย่างเพิ่นโดนมาฉีดยาหญ้า แล้วก็จะได้เริ่มเลยเด้อจ้ะเด้อนี่ เริ่มแล้วใกล้จะเริ่มแล้ว ถ้าบ่ได้สนใจมาติดต่อไปฉีดยาหญ้าได้อจ้ะเด้อ
ของกูว่าสามก็ต้องแจกมั้ง ก็ต้องแจก
เอายาใส่เลยพี่น้องบัดนี้ ติดตามตอนต่อไปว่าจะฉีดแบบไหน ผู้ใดว่าเคยเบิ่งก็มาเบิ่งเด้อพี่น้องบัดนี้
รับแรกของหมู่บ้านเนี่ย
อืม
ต่อไปให้วัดสื่อเหรอ
เอายาใส่แล้วเอาน้ำใส่แล้ว แล้วก็เริ่มฉีดแล้ว
พอแล้ว มันมาท่านพ่อ
ว่ามันเหรอ
โอ้พ่อมันไม่ดอก
มันไหลแห้งนะแห้งเสียบครับทางปืนพ่อ
มันสิจักถังละอ้ำนี่ว่ามันนี่
สองครั้งแล้ว
ฮะ สองถังแล้ว เออ
ของนี่เนี่ย เดี๋ยวสนใจติดต่อมาเลย
อ่าติดต่อมาได้นะคะผู้ใดอยากฉีดยาหญ้าครับ สังกัดที่บ้านกุยโพหมู่สิบห้า
ว่าไอ้เหี้ย
แล้วมันฉีดยาหนึ่งยาของมันขึ้นมา
ฮะ เอาติ เอาเริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้วว่าเริ่มแล้วเริ่มแล้วว่าเดี๋ยว ไป โอ้ยดีแต่ว่า โอ้ดีแต่ว่า ไป <laughs> มันต้องไปใส่ไก่เอาแว่นตัวนี้ โอ้อยากไปย่างไปไทยไก่อยู่
ทางนี้เราเสียหน้า
เนาะ แล้วคลิปนี้ไม่ได้สามนาทีกัน